สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแม่หมออีกแล้วนะคะสำหรับนี้เป็นคลิปการพยากรณ์นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภประจำเดือน ธันวาคม 2563 นะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ จะเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนการพยากรณ์เสมอทุกคลิปแก๊ปจะพูดเสมอว่ามนุษย์ทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเองตัวแก๊ปเองก็มีกรรมเป็นของตัวเองนะคะดังนั้น การพยากรณ์ตัวนี้เป็นการพยากรณ์ทั่วไปแก๊ปไม่ได้จำเพาะถึงบุคคลหนึ่งหรือบุคคลใดนะคะ ถ้าใครอยากดูส่วนตัวเดี๋ยวตรง description แก๊ปจะทิ้งรายละเอียดทุกๆอย่างไว้ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นค่าครูต่างๆ โปรโมชั่นต่างๆ ID Line แล้วก็ Facebook เป็นช่องทางติดต่อสอบถามในการจองคิวเพื่อการพยากรณ์ส่วนตัวนะคะ จาก Energy หน้าไพ่อะแกมีความรู้สึกว่าในเดือนธันวาคมนี้ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณขัดแย้งบางอย่างเกี่ยวกับตัวคุณเองนะ แล้วคุณก็มีความรู้สึกไม่พอใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นที่มันมาจากตัวคุณเองด้วย ต้องบอกว่าในเดือนนี้มันเป็นเดือนแห่งช่วงเวลาที่คุณอารมณ์สวิงแล้วก็ปวดหัวเกี่ยวกับตัวเองมากๆเลย มันเป็น feel moment ประมาณว่าบางครั้งตัวคุณรู้แหละว่าตัวคุณต้องการอะไรในความสัมพันธ์นี้ หรือคุณต้องการอะไรในทุกๆเรื่องในชีวิตคุณในเดือนนี้นะคะ แต่ว่าคุณมีความรู้สึกว่าใน generation ของเดือนนี้ มันเป็นอะไรที่มันบอกไม่ถูก มันวูบวูบวับวาบ มันเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อน มันเดี๋ยวหงุดหงิด เชื่อไหมว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภหงุดหงิดง่ายมากๆกับเรื่องรอบตัวนะคะ เพราะว่ามันเป็นจังหวะที่เหมือนอะไรๆในชีวิตคุณตอนนี้มันเป็นจังหวะที่แบบปวดหัวมาก เหนื่อยมาก เซ็งมาก แล้วก็เบื่อมากๆเลย ใน moment นี้นะคะเลยทำให้คุณมีความรู้สึกว่าใน ช่วงเวลานี้ปวดหัวมาก ปวดหัวกับตัวเองเป็นหลัก แล้วก็คนอื่นด้วยที่แบบเอาปัญหามาให้หนักอกหนักใจบ้างคาราคาซังแป๊บๆ แต่ถ้าหนักหนาสาหัสขนาดนั้นก็ยังไม่เชิง แต่คุณแค่เหมือนแบบอ๋อเซ็งจังเลยอ่ะ เป็นช่วงจังหวะแบบเบื่อหน่ายมากๆเลยนะคะ เป็น feel นั้นนะ แก๊ปขอไพ่หน่อยสิคะ ถ้าไพ่ขึ้นอย่างนี้ Queen of Wands ในความรักความสัมพันธ์ชาวราศีพฤษภมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหม นอกจากการที่คุณก็เบื่อตัวเองมากๆเลย นะคะ Queen of Cups สี่ถ้วย Two of Swords King of Swords เป็นคนรักคนยากเหมือนกันนะเนี่ย Six of Cups Two of Wands แล้วก็ได้ไพ่ The Hierophant มันเป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภค่อนข้างชัดเจนมากๆในความต้องการของตัวเองว่าบางครั้งณตอนนี้นะมันคุณต้องการที่จะอยู่คนเดียวหรือว่าคือคุณไม่ได้อยากโสดนะคะแต่คุณแค่มีความรู้สึกว่าในตอนนี้คุณอยากอยู่คนเดียวคุณอยากให้เวลาตัวเองคุณอยากโฟกัสที่ตัวเองคุณอยากทำอะไรเพื่อตัวเองบ้างในระยะนี้แล้วก็อยากหาแรงบันดาลใจอะไรใหม่ๆที่เกี่ยวกับตัวเองเป็นหลักแล้วก็ movement ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อตัวคุณเองเหมือนคุณมีความฝันนะ คุณฝันอะไรคะชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภแก้วขออภัยด้วยค่ะ คุณฝันว่าคุณอยากได้อะไร The Hierophant หัวกลับ เหมือนคุณฝันว่าคุณอยากได้อะไรแก้วขอไพ่หน่อยสิคะชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภคุณต้องการอะไรคะ The Star 7 ดาบ 8 ถ้วย 1 เหรียญ แล้วก็ได้ไพ่6ไม้เท้าจริงๆคุณไม่ได้ฝันเป็นเรื่องเป็นราวว่าคุณอยากได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันขนาดนั้นนอกจากคู่รักคนรักนะคะเหมือนคุณให้ความสุขตัวเองได้กับการที่อยู่กับตัวเองอะเราให้ได้ดีด้วยนะคะแต่พลังงานหน้าไพ่ขึ้นชัดมากๆว่าคุณแค่รู้สึกว่าคุณต้องการเหมือนที่คนอื่นๆเขาได้กันเช่น เครื่องมือสื่อสารโทรศัพท์ เงินเยอะๆหรือข้าวของปัจจัยสี่ทั้งหลายที่คุณเหมือนว่าคนอื่นมีก็อยากมีบ้างไหมเพราะถ้าไพ่ขึ้นอย่างนี้เหมือนคุณมีความรู้สึกว่าคนข้างกายรอบตัวคุณมีแต่คุณยังไม่มีโมเมนต์นั้นคุณก็เลยมีความรู้สึกว่าคุณอยากได้โมเมนต์แบบนั้นบ้างจากคู่รักไม่ใช่จากคู่รักสิจากหลายๆอย่างหรือจาก โชคลาภลาภลอยหรือแบบ เป็นการได้มาอะไรแบบฟลุกๆที่คุณต้องการอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเลยทำให้คุณมีความรู้สึกว่าในช่วงนี้คุณพารานอยที่คนรอบข้างมีแล้วคุณก็เลยอยากมีบ้างไหมนะคะซึ่งหน้าไพ่ก็ขึ้นชัดมากแบบนี้เลยนะเรามาดูไพ่สรุปกันนะคะว่าไพ่สรุปของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภในเดือนนี้เป็นยังไงบ้างแก้วขอไพ่นะคะไพ่ต้องการบอกอะไรคุณแก้วขอไพ่ด้วยนะคะ ขอไพ่2ใบค่ะ Culture อ่านผิดขออภัยนะคะ เดี๋ยวนะคะไพ่ชุดนี้ไม่ค่อยได้ใช้กระดาษเลยติดกันแม่หมอไม่ได้ดูหน้าไพ่เด้อเดี๋ยวสักครู่นะคะ โอเค แล้วก็ได้ไพ่ Hopi นะคะ แกมีความรู้สึกว่า ไพ่ต้องการบอกคุณว่า The Strength กับได้ไพ่The Star จริงๆคุณไม่ต้องทำอะไรเยอะนะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ คุณอยู่เฉยๆ คุณทำแบบที่ทำอยู่ทุกวันนี้ดีมากๆแล้ว แล้วเดี๋ยวคุณจะได้รางวัล จากสิ่งที่คุณทำ เปรียบดั่งพรวิเศษของ สิ่งที่มองไม่เห็น หรือ ถ้าคุณไม่อินเรื่องตรงนี้ น่าจะเป็นผลงานของคุณมันเข้าตา หรือ ทำให้คนรอบข้างมีความรู้สึกที่ พอใจกับผลงานที่คุณทำมากๆ แล้วคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รางวัล ในบางท่านในบางราย ถ้าเป็นเรื่องงาน คุณอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คุณอาจจะได้เงินเดือนที่เพิ่มขึ้น ในบางท่านในบางราย ถ้าเป็นเรื่องการเงิน คุณก็อาจจะมีโชคลาภถูกหวยแบบฟลุกๆ เลขรอบตัวคุณเลย 3 หรือคุณเหน็ดเหนื่อยอะไรมามากเรื่องความรัก คุณกำลังจะได้สิ่งที่ดีที่สุดที่จักรวาลมอบให้ หรือเป็นช่วงเวลาของคุณที่ผลบุญและผลบาปส่งผลให้คุณได้ในสิ่งที่ดี อย่างที่ไม่เคยได้มาก่อน นะคะ นี่คือไพ่สรุปของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ นะคะ โอเค สำหรับวันนี้แก๊ปต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ ทุกๆยอด Subscribe ทุกๆยอดกดไลค์ ทุกๆยอดคอมเมนต์เลย ทุกๆอย่างคือกำลังใจอย่างดีมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้แม่หมอไปแล้ว ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแม่หมออีกแล้วนะสำหรับวันนี้ไม่ใช่คลิปการพยากรณ์ไม่ใช่คลิปใดๆทั้งสิ้นอ้าวมันแต่จริงๆมันก็เป็นคลิปแหละจะคลิปไม่ใช่สิ่งใดๆทั้งสิ้นมันก็ไม่ใช่เนาะ วันนี้หรือว่าช่วงก่อนหน้าที่จะเจอโควิดเนี่ยอย่างที่ทุกคนทราบดีว่าแก๊ปทำการพยากรณ์ส่วนตัวตรงนี้เป็นการพยากรณ์ในการช่วยคนหรือว่าเป็นการพยากรณ์เพื่อเป็นวิชาชีพนะคะ แล้วแก๊ปจะมีการบูชาเทพทางสายฮินดูนะคะแล้วพอดีตอนนี้ ตอนช่วงก่อนที่จะโควิดอ่ะแก๊ปมีโอกาสได้ไปท่องเที่ยวหรือว่าไปในสถานที่ต่างๆที่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ช่วงก่อนนะแก๊ปเอากำยานของมาเลมาขายดีไปเทน้ำเทท่าเลยค่ะอันนั้นแต่ว่าหมดแล้วหมดเกลี้ยงสต็อกเลยเพราะว่าอาจจะด้วยปัญหาโควิดหรือว่าอะไรด้วยทำให้ไม่สามารถแบบไปท่องเที่ยวไหว้พระแล้วก็ซื้อแล้วก็เอามาให้เพื่อนๆได้อะนะคะดังนั้นวันนี้ แก๊ปมีกำยานอินเดียซึ่งได้มานานแล้วล่ะได้มาจำนวนหนึ่งค่อนข้างเยอะเหมือนกันเพราะว่าเวลาแก๊ปซื้อมาเป็นจำนวนมากๆเนาะแก๊ปก็เลยมีความรู้สึกว่า อยากเอามาแบ่งปันหรือเอามาขายให้กับคนที่บูชาสายอินเดียหรือว่าสายฮินดู อันนี้เป็นกำยานสีแดง กลิ่นฟลอร่านะคะ จุดแล้วจะเป็นกลิ่นยังไง เวลาจุดเนี่ยมันจะเป็นกลิ่นหอมๆมันกลิ่นผลไม้รวม ย้ำนะคะ แก๊ปเอากำยานอินเดียมาขายนะ แก๊ปไม่ได้ขายกำยานไทยนะคะ ต้องบอกก่อนว่าแก๊ปขายกำยานอินเดียนะคะ ไม่ได้ขายกำยานไทยนะ ดังนั้นดอกจะใหญ่และจะมีกลิ่นหอม คนที่เคยซื้อกำยานอินเดียจะรู้ดีถึงสรรพคุณตรงนี้นะคะ แก๊ปจะบอกให้นะคะสำหรับใครที่สนใจนะ ถามว่าบูชาอะไรได้บ้าง สายพระแม่เลยค่ะ พระแม่อุมา พระแม่ลักษมี พระแม่ศรีมหากาลี พระแม่ทุรคา พระแม่สุรสวตีก็ได้นะคะ หรือว่าสุรสวดีก็ได้ พระพิฆเนศได้ไหมคะ แก๊ปไม่ทราบว่าคนอื่นยังไงนะ แต่สำหรับแก๊ปใช้ได้ จุดละปังมากยันทุกวันนี้นะคะสำหรับใครที่อยากสั่งซื้อสามารถทัก inbox มาได้เลยเดี๋ยวแก๊ปจะแปะลิงก์ ไว้ให้ที่ด้านล่างนี้นะคะ เป็น LINE แอดนะ เป็น QR code นะคะ แล้วก็สั่งได้ ห่อหนึ่งแก๊ปขายอยู่ที่ห่อละ 60 บาทนะคะ แพ็กเกจจิ้งเป็นอย่างดี ขอค่าส่ง 50 บาทด้วยนะ นะคะ สามารถสนใจสั่งซื้อแล้วก็สอบถามแม่หมอได้เลยกำยานอินเดียแท้นะคะ แบ่งๆกันไปนะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกๆยอด Subscribe ทุกๆยอดกดไลค์ทุกๆยอดคอมเมนต์เลย ทุกๆอย่างคือกำลังใจอย่างดีมากๆนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย